อาจารย์วิชัยสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์วันนี้วันนี้จะมีโอกาสยืนปิดยืนเหนือพันสามได้ไหม
ก็ทิศทางตลาด ก็เดี๋ยวผมแชร์ชาร์ตไปนิดนึงเพราะว่าตัวชาร์ตของ Index เนี่ยก็ถือว่า ยังอยู่ในกรอบ ยังอยู่ในกรอบที่ประเมินไว้อยู่นะครับเหมือนกรอบกรอบที่เราให้ไว้ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยแนวรับก็เห็นว่าตัว
อืม
Index เนี่ยก็ยืนเหนือนะครับบริเวณตัวแนวรับแนวรับโครงสร้างประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ตีตีตัวเลขกลมๆก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดเนี่ยยืนได้นะครับแล้วเป็นภาพของการ
ค่ะ
sideway กลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ประเมินว่าภาพโดยรวมของตัวดัชนีเนี่ยในช่วง
อืม
สัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันอาจจะยังอยู่ในกรอบแกว่งตัวอยู่ในกรอบ เดิมนะครับก็คือบริเวณแนวรับหนึ่งสองแปดอ่าหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ส่วนแนวต้านเนี่ยนะครับด้านบนเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดเนี่ยผมว่ายังเป็นแนวต้านอยู่นะครับสาเหตุหนึ่งก็คือว่าปริมาณการซื้อขายนะครับในตลาดบ้านเราเนี่ยมันมันยังไม่ได้ขยายตัวเพิ่มมากนัก
เออมันสามหมื่นต้นๆเองเนาะอาจารย์
ตรงนี้มันน้อยไปนิดนึงมันก็เลยทำให้ภาพของตัวดัชนีเนี่ย
อืม
น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบเนี่ยประมาณ สามถึงสี่สิบ จุดเนี่ยน่าจะสร้างฐานอยู่ตรงนี้สักพักนึงก่อน ตอนนี้ถามว่าประเด็นต่อไปตลาดตลาดรอรออะไรนะครับก็คงรอในส่วนของภาพความชัดเจนหลายเรื่องก็คือตัว
ค่ะ
นโยบายการเงินของทั้งสหรัฐแล้วก็ของเราเนี่ยว่าทิศทางเนี่ยจะเป็นในทิศทางไหน ของสหรัฐก็คงไปดูปลายเดือนนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดก็ประเมินว่ามันมีโอกาสลดดอกเบี้ยสูงเนื่องจากตัวเลขแรงงานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะชะลอตัวลงนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีปัญหาตัวชัตดาวน์เข้ามากดดันด้วยส่วนบ้านเราเนี่ยคงต้องดูวันพรุ่งนี้การประชุมกนง.นะครับซึ่งเสียงตอนนี้ก็ถ้าดูจาก consensus เนี่ยถ้าอิง consensus จากบลูมเบิร์กเนี่ยเขายังคาดว่ามีโอกาสจะลดดอกเบี้ย
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลงเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าดอกเบี้ยลงพรุ่งนี้ได้จริงๆ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้มันจะไปเพิ่มในแง่ของ valuation ของตัวดัชนีพูดง่ายๆว่าตัวตัวหารเวลาคำนวณ valuation ของราคาหุ้นนะครับมันจะตัวหารมันลดลงแหละมันก็จะไปเพิ่มราคาเป้าหมายของหุ้นหลายๆตัวนะครับตรงนี้ก็ ถ้าพรุ่งนี้มีการลดดอกเบี้ยโอกาสจะผ่าน หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดเนี่ย มีเหมือนกันนะครับแต่ว่า condition ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยบ้านเราพวกนี้ก็ต้องได้ในทิศทางที่เป็นภาพของการปรับลดลงเลยแหละนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงสั้นส่วนเม็ดเงินในช่วงนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันไหลเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับฝั่งเอเชียก็ขึ้นหมดเลยนะครับเพราะว่าฝั่งเอเชียตัวเขาก็จะได้แรงหนุนจากตัวหลักๆแหละอย่างพวกตัว
อืม
ที เอส เอ็ม ซี พวกนี้ก็ปรับขึ้นนะครับหรือว่าอย่างฝั่งเกาหลีเนี่ยก็จะค่อนข้างดีเพราะว่าตัว OpenAI เขาก็ไปจับมือร่วม
เอ็มดี
พัฒนา ตัว Data Center กับ
ค่ะ อืม
ตัว OpenAI นะครับตรงนี้มันก็ทำให้กระแสของตัวหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยซึ่งวันนี้มันก็บ้านเราก็ได้แรงบวกด้วยวันนี้มันก็กระจายไปหลายตัวนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปฝังเม็ดเงินมันฝังอยู่ตัวเดลต้าวันนี้ก็ เริ่มกระจายไปตัวอื่นด้วยก็ถือว่าได้แรงหนุนจากตัวกลุ่มเทคเนี่ยเข้ามาหนุนในช่วงสั้นอันนี้ก็เป็นทิศทางโดยรวมก็แนวโน้มตลาด ไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะว่าภาพโดยรวมเนี่ยตลาดไม่ได้มีการปรับตัวต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดนั้นกรอบเขาเนี่ยเป็นภาพของการทยอย sideway up อยู่นะครับทิศทางยังต้องถือว่าอยู่ในมุมมองกลางเชิงบวกครับ
ค่ะ ถ้าเชิงบวกแล้วมีโอกาสที่จะทะลุผ่านไฮเดิมก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ด้วย และถ้าพรุ่งนี้กนง.ลดดอกเบี้ยด้วยมันจะเพิ่ม
ครับ
upside ให้ได้แค่ไหนคะอาจารย์
ถ้าในแง่ของดอกเบี้ยถ้าลดลง ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยปกติมันก็จะไปหนุน valuation ของตัว index เนี่ยประมาณสักสี่ สี่สิบถึงห้า
อืม
มันจะอยู่ราวๆราวๆนี้แหละนะครับในในแง่ของ
ค่ะ
valuation ถ้าเราบวกเข้าไปเนี่ยจาก หนึ่งพันสามร้อย อ่า หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆนะครับบวกเข้าไปสัก อ่า สี่สิบห้าสิบ จุดเนี่ยกรอบ upside เนี่ยนะครับในแง่ของตัวดอกเบี้ยที่จะมีผลก็อาจจะขยับ
พันสามห้าสิบอะค่ะ
ตัว อ่าบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตรงนี้มันก็จะเป็นจุดตรงนี้มันก็จะมีแนวต้านด้วยแนวต้านในโครงสร้างแถว
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับเพียงแต่ว่ากรอบของดัชนีเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นภาพของการสร้างฐานบริเวณนี้สักเล็กน้อยเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยเขาจะขึ้นได้ค่อนข้างจะดีนิดนึงนะครับดอกเบี้ยอาจจะลดหุ้นอาจจะไม่พุ่งแรงแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการปรับสร้างฐานลักษณะอย่างเนี้ยคุณจอยเห็นอย่างในกรอบเนี่ยมันมีกรอบของการสร้างฐานของราคาสักระยะหนึ่ง
อืม
เดือนอย่างเงี้ยเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นได้มีน้ำหนักที่มีเสถียรภาพนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นกรอบในช่วงสั้นเนี้ยย้ำฐานบริเวณนี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วขยับขึ้นเนี่ยโมเมนตัมตลาดในช่วงปลายปลายปีเนี่ยก็อาจจะมีในทิศทางที่เป็นบวกครับ
ค่ะ อ่ะ ได้ อันนี้ประเมินภาพรวมกันนะคะ มาดูกันที่คำถามของหุ้นรายตัวบ้าง คุณผู้ชมที่มีคำถามอยากถามอาจารย์อภิชัยส่งคอมเมนต์ส่งมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับ
มาดูกันที่หุ้นใน เอ็ม เอ ไอ กันก่อน ตัวแรกถามถึงตัวของ
ได้ครับ
พาโก้ ค่ะ
อ่า
พี เอ ซี โอ
ปาโก้นะครับปาโก้เนี่ยนะครับก็จะว่าเป็นธุรกิจในยานยนต์ในเรื่องทำพวกระบบหล่อเย็นนะครับใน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 อุตสาหกรรมพวก
ค่ะ รถ
รถยนต์นะครับ
อืม
ตัวปาโก้เนี่ยนะครับราคาหุ้นเนี่ยคุณจอยมันก็จะเป็นลักษณะของการ sideway down ลงมาเป็น downtrend ขึ้นมา
ค่ะเส้นสีเขียวของอาจารย์เส้นอะไรอะ
อะไรนะครับ
เส้นสีเขียวนี่คือเส้นเท่าไหร่คะ
หุ้นสีเขียวนะครับสักครู่น่าจะเป็น อี เอ็ม เอ ระยะยาวน่าจะเป็นอี
เพราะว่ามันเป็นแนวต้านที่ทำหน้าที่ได้แบบแข็งแกร่งสองร้อยอีเอ็ม
เอ็ม ใช่ อี เอ็ม เอ สองร้อยเลยครับ
เอ สองร้อย นะคะคุณผู้ชม
อ่าถ้าพ้นถ้าพ้นถ้าพ้นแนวแนวตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยแนวโน้มก็จะอาจจะมีโอกาสลุ้นลุ้นการกลับฐานนะครับอันนี้มันเป็นดาว
อือฮึ
downtrend ลงมายาวๆเลย
เพราะมันเทสกี่ครั้งมาแล้วเนี่ยไม่ผ่านเลยสักที
ใช่แต่ว่ารอบเนี้ยรอบเนี้ยที่ดูดีนิดนึงก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยเขาเริ่มแฟลตพูดว่ามันมีการสร้างฐานข้างล่างเนี่ยนะครับถ้ามันผ่าน
อืม
ตัว อี เอ็ม เอ สองร้อย วันขึ้นไปได้เนี่ยบริเวณประมาณสักบาทสี่สิบนะครับแล้วถ้าผ่านในตัวกรอบแนวต้านโครงสร้างด้านบนเนี่ยหนึ่งบาทสี่สิบแปดเนี่ยมันจะมันจะเป็นภาพของการเริ่มกลับ ในระยะกลางเลยล่ะหุ้นอาจจะเปลี่ยนเทรนได้เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่ากรอบช่วงสั้นเนี่ยหุ้นเขาอาจจะเทรดอยู่ตรงเนี้ยคุณจอย
อืม
บาทสามสิบแนวต้านด้านบนบาทสี่สิบสองบาทสี่สิบห้าอาจจะอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งแหละนะครับยกเว้นมันพ้นบาทห้าสิบไปเนี่ย confirm ว่าหุ้นมันเนี้ยแนวโน้มน่าจะเปลี่ยนเทรนแล้วล่ะนะครับส่วนหนึ่งที่ราคาหุ้นมันแฟลตลงนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยช่วงนี้มันก็ลด
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะของรถใช้น้ำมันตรงนี้มันก็ กระแสทิศทางเรื่องของอุปสงค์มันก็อยู่ในทิศทางทรงแล้วก็ชะลอมันก็ยังกลับมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
อืม อืม ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมถ้าจะให้ดีก็รอผ่านบาทห้าสิบก่อน จะได้เห็นแนวโน้มของการกลับตัวชัดๆนะคะ
ครับ
ตัวต่อไปทางซิก้าค่ะ
ซิก้า ช่วงสั้นนี้ก็น่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามานะครับในเรื่องของ ตัว ตัวคริปโตเคอเรนซีที่มันมีการเข้ามาราคาคริปโตที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้อาจจะมีแรงบวกเข้ามาเล็กๆเพราะว่าธุรกิจไอตัวตัวไอเหมืองที่เขาทำอยู่เนี่ยมันพอมีกำไรแหละแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็ได้กระแสจากตัวตัวบิตคอยน์ที่ขยับทำ พยายามจะทำ new high ขึ้นมานะครับกรอบของซิก้าเนี่ย นะครับช่วงสั้นก็ราคาหุ้นเนี่ยมันแฟลตตัวเป็นลักษณะ เป็น triangle เลยนะ ช่วงสั้นๆเนี่ยถ้าเราดูราคาหุ้นของซิก้าเนี่ย มันเป็น triangle ลักษณะเนี้ย ในที่สุดเนี่ยมันจะต้องมีสัญญาณการ breakout ขึ้นมานะครับซึ่งมุมมองของซิก้าเนี่ยในช่วงสั้นๆเนี่ยนักลงทุนถ้า เทรดในแง่ของการเทรดสั้นๆเนี่ยผมว่ารอรอสัญญาณการ breakout ตรงเนี้ยกรอบลักษณะเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น symmetrical triangle ก็คือว่าโอกาสขึ้นลงเนี่ยมันเท่าเลย ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
นะครับถ้ามันพ้นบริเวณหนึ่งบาทสามสิบขึ้นไม่ได้ผมว่า follow buy ขึ้นมาเก็งกำไรด้านด้านบนเนี่ยอาจจะมี gap ข้างบนในยี่สิบตังค์ ขณะเดียวกันถ้ามัน เป็น breakout down เนี่ยคงต้อง wait and see ไปนะครับเพราะมันถือว่าถ้าเป็น breakout down เนี่ยยังไม่ค่อยดีเพราะว่าราคาหุ้นอาจจะลงพยายามจะต้องอาจจะอยู่ระหว่างการหาอยู่งั้นช่วงนี้ซิก้าก็เป็น follow buy พ้นบาทสามสิบ follow buy ไป gap ยี่สิบตังค์แต่ว่าถ้าหลุดบาทสิบแปดเนี่ย wait and see แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับหุ้นเรานะครับ
ค่ะ อีกตัวหนึ่ง C Panel ค่ะ
C panel อ่า C panel เนี่ย ถ้าเทียบสามตัวเนี่ย C panel อาจจะดูดีสุดนะครับในเชิงเทคนิค เพราะว่าหนึ่งเนี่ยราคาหุ้นเนี่ย ลงมานะครับแล้วตรงนี้มีการทำฐานข้างล่างแล้ว แล้วก็มีการเริ่มเริ่มจาก sideway up ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปทดสอบถามว่าไปทดสอบไหนก็คงจะไปทดสอบตัว อี เอ็ม เอ สองร้อยวันด้านบนแหละเพียงแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยเริ่มเห็นฐานละดังนั้นกรอบของ C-Panel ช่วงสั้นเนี่ยแนวรับของ C-Panel เนี่ยจะอยู่สองบาทสี่สิบนะครับแล้วกรอบด้านบนเนี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยสองบาทแปดสิบนะครับแนวโน้มราคาก็มีโอกาสจะปรับตัวฟื้นตัวจาก bottom ได้เพียงว่ากรอบด้านบนก็ดูเนี่ยกับด้านบนสองบาทแปดสิบถ้าขึ้นไปไม่ผ่านก็ขายไปก่อนนะครับ ปรับตัวลงมาผมว่าทยอยซื้อได้นะครับอันนี้ก็ลุ้นการกลับตัวระยะยาวๆเลย
อืม ค่ะ มากุโระบ้างค่ะ
มากุโระมากุโระเนี่ยเทรนมากุโระจริงๆเขาเป็นเป็นบวกบวกมาระยะหนึ่งละตั้งแต่พ้น
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด บาทเนี่ยเป็นบวกมาต่อเนื่องถ้าดู indicator ตรงนี้มันมี golden cross เกิดขึ้นของ อี เอ็ม เอ หลายๆเส้นเลย
ค่ะ
เป็นสัญญาณทิศทางบวกเลยแล้วราคาหุ้นก็สะท้อนสะท้อนในเชิงบวกเลยก็ปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องช่วงสั้นๆเนี่ยก็ไม่หลุด อี เอ็ม เอ ระยะสั้นช่วงสั้นๆของมากุโระเนี่ยผมว่าดูดู อี เอ็ม เอ เส้นเนี้ยเส้นระยะสั้นเนี่ยตัวเลขประมาณสักยี่สิบสองบาทบวกลบเนี่ยถ้ายืนได้ผมว่าถือต่อเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันลุ้นลุ้นทำ new high ได้นะครับเพราะเนี้ยเขามีการขึ้นไปทำ new high รอบนึงแล้วแล้วก็โดนแรงขายทำกำไรลงมากรอบ trading ของมากุโระช่วงสั้นเนี่ยแนวรับยี่สิบสองนะครับแนวต้านด้านบนเนี่ยขึ้นไปเช็คด้านบนประมาณยี่สิบห้าอีกทีนึงอันนี้ลุ้นทำ new high ของมากุโระนะครับ
อืมค่ะอ่ะ ต่อกันที่คำถามที่มีเข้ามาบ้างนะคะถามถึงตัว บี กริมค่ะ
บีกริมนะครับชาร์ตของบีกริมเนี่ยนะครับ
อ่าจะยืนได้ไหมจัน
ดูดีนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยเขาเนี่ยทำ double bottom แล้วมัน sideway up ไต่ระดับเนี่ยเป็นตั้งแต่ผมก็เรียกว่าเป็นกรอบ channel ของ sideway sideway up ขึ้นมาต่อเนื่องก็ไม่หลุดกรอบ sideway up ด้วยแล้วก็ช่วงสั้นๆเนี่ยสัปดาห์กว่าๆเนี่ยมีครับมีผ่านตัว อี เอ็ม เอ สองร้อยละงั้นโมเมนตัมของบีกิมเนี่ยนะครับภาพระยะกลางๆเนี่ยก็ลุ้นกัน turn ระยะกลางๆได้เลยนะครับเห็นว่ากรอบของเขาเนี่ยถ้า อี เอ็ม เอ สองร้อยผ่านแล้วมามันมันยังไม่ผ่านได้จริงจังเนี่ยนะครับถ้าถอยตัวลงมาแถวๆสิบสามผมว่าทยอยซื้อได้นะครับแล้วถามว่าถ้ามันผ่านผ่านจริงๆเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันจะ turn ไประดับไหนนะครับระยะยาวๆเลยเนี่ยถ้า turn ราคาหุ้น turn จริงจังเนี่ย ราคาเขามีโอกาสขยับขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบน สิบ บาทกว่าข้างบนนี้เลยเพียงแต่ว่าภาพก็คงเป็นลักษณะการค่อยๆ sideway up ขึ้นไป นะครับเพียงแต่ว่าช่วงสั้นเนี่ยดูกรอบตรงเนี้ย ว่า อี เอ็ม เอ สองร้อยวันบริเวณสิบสามเนี่ยมันมันมันผ่านและยืนได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น ตัว บี กิม เนี่ยในช่วงภาพเดือนสองเดือนผมว่าก็ลุ้นการ bottom out แล้วฟื้นตัวในระยะกลางๆได้เลยนะครับ
อืมค่ะ บี เจ ซี ล่ะคะ
บี เจ ซี บี เจ ซี เนี่ยอาจจะยังเป็นลักษณะการ sideway trade คุณยอยราคาหุ้นเนี่ย อาจจะอยู่ในกรอบจำกัดนิดนึงแนวรับก็ สิบเก้าบาทสี่สิบนะครับส่วนกรอบด้านบนตรงนี้แนวต้านตรงนี้มันก็ยังไม่ยัง ไม่ทะลุขึ้นไปตรงไหนยี่สิบเอ็ดบาทแล้วมันมีแนว อี เอ็ม เอ สองร้อยวันบริเวณยี่สิบเอ็ดบาทกดอยู่ด้วยนะครับกรอบการ trading ก็อยู่ ตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ยี่สิบบาทกรอบว่าประมาณสักหนึ่งบาทครับ
อืม ก็ sideway
ครับครับยัง sideway
ยัง sideway ใต้เส้นสองร้อยนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ไอ วี แอล ล่ะคะอาจารย์
ไอ วี แอล ไอ วี แอล เนี่ยถ้าเราดูราคาหุ้นเขาเนี่ย เทรดอยู่ในกรอบ Channel ที่มันเป็น กรอบ Channel ของ Up Trend Channel อยู่
มันก็เหมือนกับ sideway up อยู่นะ
ว่า มันเป็นไซส์มันเป็น up trend up trend channel สั้นๆนะครับเพียงแต่โมเมนตัมของราคาเนี่ยดูดูยังไม่ค่อยยังยังภาพยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะเนี่ยรอบปรับฐานนี่ก็ยังโดนแรงกดพวก อี เอ็ม เอ อะไรเส้นอยู่นั้นช่วงสั้นๆของตัว ไอ วี แอล เนี่ยอาจจะดูกรอบแนวรับตรงเนี้ยที่มันจริงๆมันเป็นแนวแนวรับกรอบ downtrend line ตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ย นะครับถ้าถ้ายืนได้เนี่ย มันมันจะราคาหุ้นเขา rebound กลับ ประมาณสักบาทสองบาทนะครับแต่ว่าถ้ายืนแถวๆยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบไม่ได้เนี่ยผมว่าอาจจะต้องถอยถอยรับนิดนึงนะครับเพราะมันจะหลุดกรอบ up trend channel อาจจะต้องไปถอยรับประมาณสักต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดบาทประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ถ้ายืนได้ตรงนี้ก็ลุ้น rebound กลับไปยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาท
แต่พอมันเป็นอยู่กรอบล่างปุ๊บอันนี้อันนี้ตั้งรับได้ไหมคะอาจารย์
อืมมันดูเหมือนแบบ ผมว่ามันอาจจะต้อง follow trend ดีกว่านะครับเพราะว่าดูกรอบเนี่ยมันมัน test ในกรอบตรงเนี้ยปกติ ลงมา test ครั้งสองครั้งมันมันมันไม่หลุดนะครับ เนี่ยสองละ
อันนี้มันครั้งที่สามละ
ครั้งที่สามเลยมันไม่หลุดเนี่ยถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยมันก็ยังปรับฐานได้ ก็อาจจะ
<laughs>
หยุดดูรอบนี้ก่อนว่ายืนได้เปล่าเพราะถึงยืนได้ผ่านขึ้นไปเนี่ยแนวต้านข้างบนผมว่าเยอะอ่ะ ขึ้นไปยี่สิบสามยี่สิบสี่บาทเนี่ยโอ้
อืม
แรงกระจุกตัวของคนที่ถือหุ้นตรงนี้เยอะมากเลย นะครับยกเว้นงบมันต้องออกมามีเป็นลักษณะเป็น positive surprise มากๆงั้นก็คงผมว่า wait and see ดูก่อนดีกว่า upside ไม่เยอะอะแต่ว่าถ้าปรับฐานลงมาเนี่ยว่ามันก็ลงได้บาทถึงบาทถึงบาทห้าสิบอะปรับฐานได้
ค่ะ เค ที ซี ค่ะ
เค ที ซี เค ที ซี นะครับ อันนี้เป็นทิศทางของกรอบที่ sideway up ด้วยนะครับแล้วก็ มีสัญญาณการ breakout แล้วก็ sideway up อยู่ตรงที่ราคาหุ้นเนี่ย น่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆพยายามจะทยอยปรับขึ้นไปแหละเพราะมันจะมี gap ด้านบนที่ราคาหุ้นเขาเคยเปิดไว้ก่อนลงมาตรงนี้มันจะเป็น gap แนวแนวต้านแบบนั้นสามสิบสี่บาท นะครับ เค ที ซี ต้องประเมินว่าอยู่อย่างหน้าราคาหุ้นน่าจะอยู่ในกรอบค่อยๆ sideway up ขึ้นมา แนวรับเนี่ยสามสิบถึงสามสิบเอ็ดบาทส่วนกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ย gap ที่เปิดไว้ข้างบนเนี่ยสามสิบสี่ครับ
อืม มีโอกาสที่จะที่จะค่อยๆขึ้นได้อีกนะคะตัวสุดท้ายถามถึงตัวของ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะอาจารย์
ดับเบิลยู เอช เอ
ดับเบิลยู เอช เอ
อืม เป็นอาจจะยังดูไม่ค่อยดีนิดนึงนะคุณจอยเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยของ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยขึ้นมาทดสอบ
ชนเส้นสองร้อยไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่านแล้วก็ มันเขาราคาหุ้นเขาหลุด channel ของ up trend ในช่วงสั้นด้วย ถ้าเราดู up trend ในกรอบ
อื ม
มันมีการหลุดลงมาแล้วมันโดนแรงกดจาก อี เอ็ม เอ ข้างบนนี่หลายเส้นเลยอ่ะ ผมว่า wait and see ไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าราคาหุ้นถ้าเกิด มันเกิดยืนแถวสามบาทห้าสิบไม่ได้เนี่ยมันอาจจะมีการถอยตัวลงมาได้
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ